ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 19 เดือนมกราคม 2565 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ให้กับทุกท่านได้เป็นแนวทางในการนำข้อมูลไปใช้ในการนำข้อมูลไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับซึ่งเป็นรายการมวย ที่จะชกกันในวันเสาร์นะครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเวทีลุมพินีนะครับจะถ่ายทอดทางช่อง PPTV 36 ในเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับนะซึ่งคู่มวยก็ มีการชกกัน 4 คู่นะครับนะก็ชกกันที่เวทีลุมพินีนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาฟังผม วิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้นำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการลงทุนก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามไว้นะครับนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะเปิดแจ้งเตือนไว้เลยครับถ้าผมลงคลิปเมื่อไหร่ก็จะเสิร์ฟกันถึงบ้านเลยนะครับนะก็จะแจ้งเตือนก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนะก็ขอยืนยันนะครับว่าการวิเคราะห์วิจารณ์มวยของผมนั้นเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ ด้วยความตั้งใจแล้วก็จริงจังนะครับนะไม่มีการปกปิดข้อมูลแต่อย่างใดนะครับนะข้อมูลสมาชิกผมก็ใช้ข้อมูลนี้เหมือนกันเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกให้กับสมาชิกทุกคู่แล้วก็ต้องบอกทรงมวยให้กับสมาชิกได้รับทราบกันทุกคู่นะ <coughs> รู้ทรงนักมวยทุกคนครับนะภาคมวยด้วยสมองสมาชิกนี่ก็จะเสียยากนิดนึงนะเพราะว่า ได้ศึกษาชั้นเชิงมวย การชกของนักมวยทั้งคู่ก่อนชกมาแล้วทั้งคู่นะครับนะทำให้ สามารถที่จะค่อนข้างนะครับนะค่อนข้างที่จะ วิเคราะห์รูปเกมบนเวทีได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำเพื่อที่จะ เป็นการ บรรเทานะบรรเทาความเสี่ยงนะครับนะสมาชิกผมก็จะเสี่ยง น้อยลงนะครับนะแล้วก็แค่ผม ชี้ตัวเล่นให้กับสมาชิก มีข้อมูลให้นะครับก็ถือว่า ในตู้นั้นไม่เป็นรองใครแล้วนะครับนะสำหรับสมาชิกของผมนะครับนะเพราะว่าท่านใดที่ยังลุ้นเชียร์มวยไม่เก่งนะ เล่นไม่ทันนะไม่ต้องการจะไปเล่นช็อตยากๆนะครับนะราคาแพงๆนะครับนะเพราะว่า มวยเนี่ยมันมีหูกันทุกคนนะ <coughs> แล้วก็ดูทีวีเครื่องเดียวกันด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น เขาเห็นแบบไหนเราก็เห็นแบบนั้นเราเห็นแบบไหนคนอื่นเขาเห็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลก่อนเราลุ้นเชียร์ก่อนนะครับมวยขึ้นเวทีเราลุ้นเชียร์เลยนะผมเชื่อว่าได้ราคาดีๆนะครับนะได้ราคาดีๆแล้วก็เรามีเวลามากขึ้นนะครับในการที่จะปรับแต่งนะเราลุ้นเชียร์ตั้งแต่มวยยังไม่ชกนะครับมีเวลาถึง5ยกเต็มๆที่เราจะปรับแต่งได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเล่นยกที่3เกิดมวยพลิกไปมาพลิกยังไงก็ดูว่าจะบางครั้งบางคราวเนี่ยไม่ทันนะเวลาน้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่เก่งนะครับนะก็มาเป็นสมาชิกผมนี่ถือว่า ถือว่าท่านไม่เสียเปรียบใครเลยครับนะถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็เป็นการร่นระยะเวลาประสบการณ์ต่างๆในการลุ้นเชียร์มวยกันนะครับนะมวยหู บริการมวยหูก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับรายเสียงก็เดือนละ400 บาทรายเสียง VIP ก็เดือนละ700 บาทรายเสียง VIP นี่ก็เหมาะสำหรับท่านที่ลุ้นเชียร์ทางกลุ่มพักยกนะเพราะว่าเป็นลายเสียงมวยหูที่ผมทำมาเพื่อสู้พักยกโดยเฉพาะนะครับนะก็จะวิเคราะห์มวยตัวเล่นก่อนชกให้กับสมาชิกไปลุ้นไปเชียร์กันในกลุ่มพักยก3ยกออกตัวได้นี่การันตีว่าเอาชนะพักยกได้แน่นอนครับนะเล่นตั้งแต่ยกที่1แล้วก็3ยกเราออกตัวก่อนนะครับนะเราถึงจะชนะพักยกได้นะครับ ก็มวยจะแพ้จะชนะแบบไหนอย่างไรนะครับนะผมก็ยืนยันตรงนี้ตลอดว่าการวิเคราะห์มวยของผมนั้นเป็นการวิเคราะห์ที่ผมใช้ข้อมูลของตัวเองนะผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลของคนอื่นครับผมก็คือผมนะผิดแพ้มวยผิดมวยแพ้ชนะก็ถือว่าเดี๋ยวผมก็จะปรับปรุงแก้ไขด้วยตัวเองนะครับนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อใครอ่ะพูดง่ายๆเลยจะมาบอกมวยคนนู้นคนนี้ชนะอย่างนี้ผมไม่เชื่อครับจะต้องศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับนะก็ยืนยันว่าผมตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่นะครับทุกคู่อย่างเต็มความสามารถ ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรจะผิดจะถูกแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงวันวิเศษส.เดชพันธ์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด109 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของวันพิเศษวันวิเศษนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยเข้าฝีมือเข้าเครื่องครับทุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะ ดูว่าชกวงนอกครับชกวงนอกนี่จะเก่งกว่าวงในด้วยนะครับนะก็อาวุธมวยนี่แข้งซ้ายนี่แม่นครับขวาหน้าออกได้ดีหมัดศอกออกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะออกอาวุธว่องไวนะเหลี่ยมตัววงนอกก็ถือว่าทำได้ดีประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวในสู้คนไหนก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีกดคอคู่ชกนี่เก่งนะคู่ชกนี่คอหายได้ตลอดเลยแล้วก็มีความยัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือแรงที่ใช้ได้ครับ มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายนี่ตัวครับสมองมวยดีวัจิก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของวันวิเศษส.เดชพันธ์ก็ปัจจุบันอายุ 17 ปีจากจังหวัดตรังนะชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก 5 ครั้งนะก็ยังถือว่าเป็นมวยใหม่ๆอยู่นะครับนะยังถือว่าเป็นมวยใหม่ๆอยู่ก็เคยชนะนักคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น2 ครั้งนะครับแล้วก็ ยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของใครในเวทีเมืองกรุงด้วยนะครับก็เชื่อว่าทางด้านของวันวิเศษส.เดชพันธ์น่าจะยืนระยะครบ 5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี้จะสูงยาวนะใกล้เคียงกันครับสมวยก็ฝีมือครับเพื่อนครับลูกครับได้เก็บกันอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันนะแต่ก็เป็นมวยที่ชกวงนอกเก่งกว่าวงในด้วยกันทั้งคู่นะครับชกมวยจุกจิกคู่ชกจะเข้าถึงตัวยากนิดหนึ่ง อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้าออกได้ดีหมัดศอกนี่ก็ออกอันตรายครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจะร่วมไวเหลี่ยมตัววงนอกดูว่าจะใกล้เคียงกันด้วยนะมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีมากครับ ประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีนะ แล้วก็เป็นมวยที่ตั้งแขนขวางหน้ายัดไส้ตีเจ็บเลยนะแล้วก็มีเข่าโยนแทงที่แม่นยำสวยงามนะสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชก1ครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น1ครั้งด้วยนะครับ มวยคู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ได้ความสดนะแต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นเป็นรองส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็ดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยในเวทีเมืองกรุงมากกว่าแล้วก็ชกอยู่ที่เวทีลุมพินีตลอดนะครับนะก็ไฟป่านี่เป็นมวยซ้ายนะครับนะคู่นี้ก็ซ้ายเจอซ้ายนะครับซ้ายเจอซ้ายก็คงจะชกกันยากครับต้องเป็นมวยซ้ายเจอซ้ายด้วยกันจะต้อง มีประสบการณ์นะครับนี่มีกระดูกมวยนิดหนึ่งนะดูว่าถือว่าจะได้เปรียบแล้วก็ชกง่ายขึ้นนะครับนะมวยคู่นี้เมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังชอบไปที่ทางด้านของไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามนะครับถือว่ากระดูกมวยเบอร์มวยในเวทีเมืองกรุงนั้นเหนือกว่านะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะให้สัดส่วนทางด้านของไฟป่าที่ชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามนะครับ สำหรับ เวทีลุมพินีนะครับถ้าเกิดว่ามีราคาดีๆต้องออกตัวด้วยนะครับเราไม่สามารถที่จะไปวัดใจกับกรรมการได้นะครับเพราะว่าเขา การตัดสินนั้นจะไม่เหมือนใครนะเขาให้คะแนนเป็นยกนะครับให้คะแนนเป็นยก มวยชกเสร็จหนึ่งชกแต่ละยกเสร็จนี่ก็จะเก็บรวบรวมไปคะแนนทันทีเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น บางครั้งบางคราวนี่เราก็เดาใจยากครับถ้าเกิดว่ามีราคาให้ออกตัวได้นี่ก็แต่งตัวบางทุนกินสองข้างจะสบายใจกว่านะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงชูซับเล็กสอสละชีพพบกันทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีมวยคู่นี้ชกกันพิกัด132 ปอนด์สำหรับทางด้านของชูซับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเรียวสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับนารุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวย ดูว่ายังจะไม่ค่อยหนักแรงเท่าไหร่นะแล้วก็เหลี่ยมตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นกับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจะอาวุธว่องไวเหลี่ยมตัววงนอกก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชก ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือว่าพอมีนะยังไม่เก่งนะลูกขวางหน้ายังไม่เก่งแล้วก็ข้อแขนนี่ยังไม่แข็งเท่าไหร่นะที่จะไปขวางหน้าคู่ชกอยู่ตลอดเวลานะครับนะก็ดูว่าข้อแขนนี่ยังธรรมดาอยู่นะเพราะว่าจังหวะไล่แขนบางครั้งบางคราวนี่ก็สู้คู่แข่งไม่ได้ด้วยนะครับนะก็ หมัดศอกก็ดูออกส่วนสู้อันตรายครับนะสมองมวยดีหัวจิตใจก็ถือว่า100% ส่วนทางด้านของนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับครบได้เก็บการอาวุธของคู่ชกจะทำได้ดีกว่าแล้วก็มีทั้งนอกมีทั้งในนะแต่ส่วนมากจะชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักๆในแข้งซ้ายนี่แม่นยำหนักแรงนะแข้งขวาหน้าออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกจะวุบว่องไวกว่านะประกบในกดแขนและแขนแต่งตัว เด้งเข่าในตีนี่ผมดูว่าดีกว่าเลยนะแล้วก็ล็อก ลูกล็อกคอลูกอะไรนี่จะเหนียวกว่าโดยขวางในยัดไส้ดันแทงก็แรงลึกใช้ได้นะครับนี่มันมีศอกออกส่วนสู้อันตราย ในถือตัวเข้าสมองมาดีหัวจีเลยก็ถือว่า100% มวยคู่นี้นี่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของกระดูกมวยเบอร์มวยในเวทีเมืองกรุงนั้นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนิวจองหวน จะมีมากกว่านะครับนะส่วนทางด้านของชูทรัพย์เล็กสสระชีพก็อาจจะยังติด อยู่แถวภูทรนะครับใกล้ๆนี่แหละนะอยู่แถวภูทรใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับนะมันกระดูกมวยผมรู้ว่ายังไปรองทางด้านของนิวจองหวนแล้วก็ทางด้านของนิวจองหวนนี่ชกสม่ำเสมอกว่าด้วยนะครับนะพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ยังให้ทางด้านของนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีจะชนะ ทางด้านของชูทรัพย์เล็กสสระชีพ ในสัดส่วนที่ 65% นะครับน่าดูว่าดีกว่าพอสมควรนะครับชี้เล่นในขณะนี้ก็ยังชอบที่ทางด้านของนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดง เพชรเอกเกียรติจำรูนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด109ปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของเพชรเอกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยนี่เพื่อเดินหน้าท้าชนของนายบูสู้ดูดันยัน5ยกระบุของผู้ชกท้าดวลชนแรกตลอดเกมอาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดศอกนี่ดูว่าจะออกอันตรายนะครับโดยเฉพาะศอกนี่อันตรายมากๆครับนะก็ ดูว่าแม่นกว่านะจังหวะการฟันศอกต่อยหมัดนี่จะแม่นกว่านะแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวครับประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีกว่าล็อกคอตีเหนือขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็แรงลึกนะมีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายครับเนี่ยเป็นตัวสมองโมเดลวัจิวะก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรเอกเกียรติดำรุนก็ปัจจุบันอายุ26 ปีแล้วนะครับมาจากจังหวัดสระบุรีสูง160 เซนติเมตรชกมวยเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก30กว่าครั้ง เคยชนะนกคู่ชก3ครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้นกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับจากการชก30กว่าครั้งนะผมก็เชื่อว่าทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูนจะยืนระยะครบ5ยกในนัดนี้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้ลอยนะทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในครับนะอาวุธมวยไทยนี่ก็ถือว่าครบเครื่องนะรุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกัน อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกถือว่าออกได้ดีนะ แล้วก็มีหมัดมีศอกที่ออกสวนสู้ตลอดเลยถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ว่องไวเลยเหลี่ยมนอกหักล้มเสียนี่ก็ถือว่าทำได้ดี ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเร่งสู้ก่อนในก็ถือว่าทำได้ดีนะมีล็อกคอตีเหนียวมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือว่าทำได้เก่งเลยนะก็หมัดศอกออกสวนสู้ตลอดนะสมองมวยดีหัวจิตเล็กก็ถือ100%แต่ว่าปลายๆนี่มียุบแล้วก็โดนหนักๆแรงๆก็มีวูบวาบเรรวนนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับนะเคยชกกันมาล่าสุดเมื่อวันที่ 12เคยชกกันมา <coughs> เมื่อวันที่ 23 นะ 23 มีนาคม 2564 ก็คือต้นปีก่อนที่หยุดโควิดไปนะครับพิกัดวันนั้นก็พิกัด 109 ปอนด์ครับก็เป็นทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูญครับที่เป็นฝ่ายฟันศอกเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 3 นะครับนะมาเจอกันใหม่ครั้งนี้นะครับนัดนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก ไม่ถึงปีนะครับนะไม่ถึงปีนะดูว่าวันนั้นนี่เกมการชกนี่ทางด้านของเพชรเอกเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วก็ทางด้านของเพชรมาลัยเพชรเอกก็คอยตั้งรับจับทางนะแต่ว่าพอประกบในโดนอาวุธมาดักๆแรงๆนี่ทางด้านของเพชรมาลัยในวูบวาบไปรวนตลอดเลยแล้วก็โดนศอกลงหล่นกรรมการนับ8นะครับนะขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับนะ <coughs> โดนอีกชุดหนึ่งก็ถือว่า ทิ้งตัวไปนะครับมาเจอกันใหม่วันนี้ครับทางด้านของเพชรเอกหัวจิตหัวใจเหนือกว่านะเต็ม 100% ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนส่วนทางด้านของเพชรมาลัยนะครับนะเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นี่ ชกเวทีเมืองกรุงเยอะนะครับนั่นก็ประมาณสัก40 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงนั้น4 ครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก4 ครั้งเช่นกันนะแต่ว่าผลงาน10 ไฟต์หลังสุดนี่ชนะคะแนนไฟต์เดียวนะครับนะก็แพ้9 ดูว่า ฟอร์มกำลัง ขาลงนะทางด้านของเพชรมาลัยน่าจะฟอร์มกำลังขาลงนะครับนะมวยคู่นี้พิจารณาแล้วก็ให้ไปที่ทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูญครับ มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ที่สัดส่วนอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 70% นะเพราะผมดูว่าถ้าโดนศอกนี่ทางด้านของเพชรมาลัยเป็นมวยที่แพ้ศอกกลัวศอกกลัวหมัดนะครับนะโดนหนักๆแรงๆก็วูบวาบเรรวนตลอดนะครับนะแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะน็อกได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรเอกไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะคู่นี้ขึ้นไปก็ใส่ไปเลยครับที่ทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูญนะครับที่ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบที่ทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูญ เข้าให้ไวเชื่อว่า3 ยกออกตัวได้ก่อนนะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุรชัยสอสมัยเมื่อคู่นี้ชกกันพิกัด126 ปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะจังหวะนอกนี่จะวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักลมเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดี ประกบในก็กดแขนและแขนแต่งตัวไว้ครับนะเร่งสู้เข้าในก็ถือว่าทำได้ดีเป็นมวยที่สภาพร่างกายนั้นสดกว่านะสภาพร่างกายนั้นดีกว่าแล้วก็ อาวุธมวยนั้นหนักแรงทุกลูกนะครับนะแล้วก็ ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วนี่ข้อแขนหรือว่าอะไรต่างๆนี่น่าจะแข็งกว่านะครับนะเวลาประกบในกันนะขวางหน้าจะใส่ดันแทงนี่ทางด้านของเพชรรุ่งเรืองจะทำได้หนักแรงกว่าด้วยนะครับนะเขาในนี่ก็สู้ตลอดเลยนะ แล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญนี่ก็ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก50 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก4 ครั้งในยกที่3 4มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อก1 ครั้งในยกที่3อันนั้นได้โดนศอกสวนนะ โดนศอกสวนทีเดียวก็หงายท้องไป ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุรชัยส.สมหมายนี่ก็เป็นนักชกรุ่นพี่นะครับนะเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยนี้เดินหน้าท้าชนของนายบูสู้ดุดันยัน5 ยก แต่ว่ารับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชนแรกตลอดเกมนะครับอาวุธมวยนี่หนักแรงแล้วก็กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่านะครับ อาวุธมวยนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีแล้วนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธช้ากว่าเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็ความหนักแรงของอาวุธนี่ดูว่าช่วงหลังๆนี่จะลดลงไป นะโดยสภาพร่างกายที่ ค่อนข้างที่จะอายุพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวช้ากว่าเล็กน้อยนะครับนะแล้วก็ล็อกคอตีนะมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงก็ถือว่าทำได้ดีมีบัตรมีศอกขอสวนสู้อันตรายยับตัวเข้าสมองมาดีหัวใจก็ถือ100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสุรชัยสอสมัยปัจจุบันอายุ31 ปี จากนครราชสีมาชกครั้งล่าสุดก็วันที่18 ธันวาที่ผ่านมานะครับวันนั้นชกพิกัด132วันนี้มาชกพิกัด126นะ ก็ดูว่าน้ำหนักนี่ค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะครับนะน้ำหนักนี่ค่อนข้างที่จะวูบวาบพอสมควรชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก60กว่าครั้งนะครับเคยชนะน็อกคู่ชกเพียง2 ครั้งเท่านั้นเนื่องจากว่าตัวเองเป็นมวยเข่าแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชก1 ครั้งนะครับและผลงาน3 ครั้งล่าสุดนี้ก็ถือว่าแพ้รวดเลยนะครับนะแพ้รวดมาแล้ว3 ครั้งติดต่อกัน มวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ฝ่ายแดงได้สดฝ่ายน้ำเงินนี้ได้กระดูกนะครับนะแต่ว่า ผมดูว่าสภาพร่างกายของสุรชัย3ไฟหลังสุดที่ผมดูคลิปมานี่ดูว่าเร่งไม่ขึ้นนะเป็นมวยที่เร่งไม่ขึ้นครับ พยายามที่จะเร่งครับพยายามที่จะเร่งยก4พยายามที่เร่งแต่ว่าเร่งแล้วนี่ไม่ผ่านนะเร่งแค่เร่งมาเร่งมาเร่งมาแต่ว่ามันสุดแค่นั้นนะครับนะปกติเมื่อก่อนนี้เขาจะเร่งผ่านเพราะว่าเขาเป็นมวยเข่านะต้องใช้พละกำลังเพราะฉะนั้นเมื่ออายุ31นี่พละกำลังก็ย่อมลดน้อยลงไปนะครับนะซึ่งแตกต่างจากทางด้านของเพชรรุ่งเรืองนะครับซึ่งเป็นทหารเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็การเตรียมตัวฝึกซ้อมก็ดีแล้วก็กำลังอยู่ในสภาพหนุ่มแน่นอายุ22 23นะครับ31นี่เพิ่มความสดนะพละกำลังต่างๆได้ดูว่าแตกต่างกันนะครับนะเมื่อพิจารณาในทุกประเด็นแล้วก็ให้ทางด้านของเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้อยู่ที่ 60% ที่จะเล่นณขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่นะครับสำหรับรายการ ศึกท่อน้ำไทยนะศึกท่อน้ำไทยเวทีลุมพินีนะครับจะถ่ายทอดกันในเวลา 16 นาฬิกานะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย หน้าตู้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับมวยหูเดือนละ 1,000 บาทนะถ้าเกิดว่าชอบมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกนะแล้วก็ข้อมูลมวยก่อนชกนี่แน่นมากนะครับแล้วก็ภาคราคาอย่างเดียวไม่เล่นพนันมวยนะครับนะภาคราคาอย่างเดียวไม่เล่นมวยภาคราคาให้กับสมาชิกอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็การภาคมวยนั้นจะพูดเฉพาะเรื่องมวยนะจะไม่พูดเรื่องอื่นนะครับนะเพราะว่าผมมีความรู้เรื่องมวยเยอะนะครับนะวันๆอยู่กับมวยอย่างเดียวนะครับนะเชื่อว่า เป็นสมาชิกผมนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับนะไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องมวยไทยนะครับนะลายเสียง VIP นะสำหรับท่านที่จะลุ้นจะเชียร์กับกลุ่มพักยกเอาไปต่อสู้พักยกเอามวยเด็ดไปสู้กับพักยกก็เดือนละ700 บาทนะครับนะก็สามารถติดต่อสมัครกันได้ครับผ่าน ID Line happyball 2016นะครับการันตีว่าเมื่อได้เป็นสมาชิกกันแล้วก็จะได้รับการดูแลจากผมอย่างดีที่สุดนะครับนะอย่าลืมนะครับว่ามวยเนี่ยมันมีเปลี่ยนมีถอนกันเยอะนะครับนะจะผิดจะถูกอย่างไรนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าต้องบอกว่าผมเองก็ตั้งใจนะครับนะตั้งใจในการวิเคราะห์ นักมวยมวยทุกคู่ให้กับทุกท่านอย่างเต็มความสามารถนะครับนะส่วนผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ